วิ่งออกมานี่นะ
เฮ้ยคนละตี้คนละตี้ อันนี้คนละตี้
สวยพี่
เฮ้ยคนละคนไม่ใช่คนละตี้คนเดียวกัน
เจ็บหนักพี่เจ็บหนัก เจ็บหนักเจ็บหนัก
พี่ซ้ำตัวนั้นยัง
ปั๊มยาป่ะ
ตัวนอกเมือง พี่อยู่หน้าเราเลยพี่
ปั๊มยาป่ะมาเจ็บหนักนะเจ็บหนักเลยตัวเนี้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีโค้ดส่วนลดจะมานำเสนอจากเว็บไซต์ ไอเทมเมเนีย โค้ดคูปองมูลค่า 30 mileage นะครับ โดย 1 mileage จะมีมูลค่าเท่ากับ 1 บาทนะครับ โค้ดคูปอง mileage นี้สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าที่มีคนมาลงขายในเว็บไซต์ได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถซื้อเป็นบัตรเติมเงินที่ร้าน gift shop ได้นะครับ แต่ทุกคนสามารถซื้อบัตรเติมเงินในราคาพิเศษได้นะครับ ตามลิงก์ใน description ด้านล่างนี้เลยนะครับผม โดยจะมีบัตรทั้งสิ้นตามนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บัตร True Money บัตร A-Cash
บัตร Riot Games บัตร Roblox บัตร Indie Games บัตร Steam บัตร Nintendo PlayStation Xbox Battle.net
และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับใครที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้โดยใช้โค้ดใน description หรือบนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อรับคูปองมูลค่า 30 mileage นะครับผมของดีๆมากันอยู่ต่อหน้าสักขนาดนี้แล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลย
บีอัสสลามุอะลัยกุมฮะบีบี
โปรจิกีโบรเตอร์
ยาปาเลสไตน์ปาเลสไตน์
โบรเตอร์โปรจิกี
ยาฮะบีบี
อ๋อ
ฟรีฟรี
H A B C นะครับผม
ฟรีปาเลสไตน์ยายา
H A B C โพชิงกีโบรเตอร์
Yeah, nice, nice, I love you.
โพชิงกี H A B C D E F G
<laughs>
เด็กน้อยเด็ก
แหมวันเสาร์เดี๋ยววันเสาร์เราจัดสร้างห้องถล่มแหลกแหกกระเจิง แหมแหกแหวกแนวแหวกกันอะจักอะจี้อะจี้อะจี้เลยทีเดียวเชียว วันนี้ผมเป็นไรเนี่ย
ไปแล้วพี่พี่นั่นไปแล้ว
เป็นไรเนี่ยจะ
กระจึกกระจื้อ
มองผม
กระดื้อดื้อดื้อ
ไปหมดแล้วพี่
ก็สำหรับใครนะจ๊ะที่ยังไม่รู้ข่าวผมเปิดช่อง YouTube ใหม่อีกหนึ่งช่องนะครับผมชื่อว่า TKJKYT Channel POV นะครับผม
น้องเปลี่ยนมือถือและก็คอมนะครับ
ซึ่ง บอกตรงๆว่ากล้องก็ยังไม่มีฮะเปิดไปก่อน
อะไรนะ AV
POV POV ไม่ใช่ AV พี่
AV ใช่ไหม
หนังเอวีเหรอ
POV
เอาแล้ว
อ๋อ
จบแล้วเดี๋ยวดิ
ไม่ใช่ AV
อ๋อนึกว่าจะไปทางเล่นหนังซะแล้ว
ไม่
โอ้
แหม POV จ้าก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่
ใช่ใช่
FKL นะจ๊ะซึ่งตอนนี้ฮะกล้องยังไม่มีฮะเปิดไปก่อนฮะ เปิดไปก่อนให้ YouTube มันเหนื่อยฮะ
นี่ไงพี่ต้องมาเอากล้องจากผมแล้วเนี่ย
พิมพ์มาหน่อยได้ไหมครับ
ส่งลิงก์ส่งลิงก์เลย
พี่ต้องมาเอากล้องจากผมแล้ว
โอ้ ไม่ต้องส่งครับผม
ส่งลิงก์เลยส่งลิงก์เลย
เขา
ส่งลิงก์เลยส่งลิงก์เลย
อยู่ในช่องเลยฮะเข้าไปหน้าช่องจะเห็นเลยฮะผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋ออ๋อ
ตั้งไว้ว่าเป็นช่องอีกช่อง
ไลฟ์เลย
โอเค
หนึ่งเรียบร้อยแล้วฮะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
แหมก็ขอประทานอภัยพี่ FKL นะเจ้าอุตส่าห์
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไป ก๊อปไอเดียพี่มา ไปกระชากไอเดียพี่ออกจากหัวสมองพี่
ไม่ใช่ไม่ได้ก๊อปไม่ได้ก๊อปพี่
แล้วดูดจวบดูดจวบออกมาจนสมองพี่ไหลฮะแล้วก็ขี้หูหลุดเข้ามาเต็ม <laughs> อ๋อดูดจวบดูดจวบพี่ FKL ครับผม
เฮ้ยมีคนว่ะ
กำลังไปครับคุณแนทผมหาคุณแนทร้อยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ นี่
Marked a location.
เฮ้ยคนนะคนนะคุณแอด วิ่ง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 
น้องไม่เห็นนะครับ เห็นเฟซและก็ไอจีและก็แอปอื่นๆเท่านั้นนะครับ
เฮ้ยระเบิดกันเหรอพี่ คนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
กำลังไปครับกำลังไป คนนะคุณแอดมันหลบได้นะ
เฮ้ยมันวิ่งออกมานี่นะ
เฮ้ยคนละตี้คนละตี้อันนี้คนละตี้
สวยพี่
เฮ้ยคนละคนไม่ใช่คนละตี้คนเดียวกัน นั่นไงผมบอกแล้วว่า
เฮ้ยพี่เนี่ย
โดนแล้ว
รอพี่รอเดี๋ยวผมเอาลูกซองไปยัดให้
โดนแล้ว เจ็บหนักพี่เจ็บหนัก เจ็บหนักเจ็บหนัก
พี่ซ้ำตอนนั้นยัง
ปั๊มยาป่ะ
ตัวนอกเมือง พี่อยู่หน้าเราเลยพี่
ปั๊มยาป่ะมาเจ็บหนักนะเจ็บหนักเลยตัวเนี้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม น็อกพี่ชาย
ยิงใครยิงใคร โอ้โหมันรีบซ้ำคุณแฮทเหรอ
เก็บศพผมได้นะของมีศพผมอ่ะ
นี่มันยังเหลือ
เดี๋ยวผมไปชุบเองผมไปชุบเอง
ศพผมของดีไปเก็บเลย
ไม่ต้องผมไปชุบเอง
พี่ต้องไปคู่อ่ะพี่ไปเดี่ยวน่า
เดี๋ยวอย่า
เฮ้ย
จะอันตรายนะ
ซ้ำนะอย่าซ้ำนะ
ใครยิงอ่ะ
เผื่อมันซ้ำนะ
Marked a location.
อย่าซ้ำนะมันอยากให้เราซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ มันจะให้ผมซ้ำ
โอเคโอเค
งั้นผม mark
อ๋อนี่ผมจะนี่อยู่ตรงนี้
เปล่าผมดู
เอาล่วง
โกโจซาโตรุ
สวย
สิ
เออเลือดสาดเลือดสาด
ล่วง
สวย
ยินดีต้อนรับครับ
สิ ยินดีต้อนรับครับคุณโกโจ
ไปชุบเลยพี่ชาย
ช่องอะไรพี่
สวัสดีจ้าโกโจอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ
เอ้า
มันมีเพื่อน
งามไส้แล้วนี่มันเป็นอีเวนเล็กพี่
ไม่ทันไม่ทัน
อีเวนเล็กมันโดดไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าเพื่อนมันจะขึ้นมาชุบไง ชุบ
เอ้างามไส้แล้วพี่ชายเหลือมันตัวเดียวนั่นแหละ
คุณแนทเอาโบสของเต็มครับคุณแนทจะกลับไปเอาของหรือจะเอาของที่โบส
เดี๋ยวกลับมาเอาของก็ได้ครับเดี๋ยวไป
ได้กลับไปเอาของจ้ะ
I'm recalling a teammate.
สวัสดีครับสวัสดีพี่เกนจีน้องติงลี่แล้วก็เฮ้ยมีคนมาหาผมอะ
ตัวนั้นเปล่าพี่ตัวที่เอ้ยพี่เอาไม่ใช่
จ้าเอ๋ บอทนี่หว่า
อาเซอร์
POV ย่อมาจากอะไรนะ
Point of View ครับผม Point of View แต่ไม่ใช่ช่อง YouTube Point of View นะจ๊ะแต่เป็น
ลืมแล้ว
Point of TK นะครับผม
<laughs>
ไม่ใช่ช่องของเพื่อนคุณบอสกิรตินะจ๊ะ
อะไรจ้า
ช่อง POV ครับ Point of View ฮะแต่เป็น Point of View ของ TK นะจ๊ะ ชนนะโยอ้าวไม่ตายโย
前方に敵がいるよ。
เฮ้ยในบ้านมีคนพี่ในบ้านมีคน
前方に敵がいるよ。
โอ้ยโอ้โหในบ้านนี้ก็มีคน
วงแรงวงแรงพี่จิกมา
มันขึ้นดาดฟ้ามันขึ้นดาดฟ้า
ใช่มีคนดักเราพี่
มันขึ้นดาดฟ้า
จริงๆก็ไม่มีหรอก
คนดักสองตัวเลย
Marked a location.
มันอยู่หลังผมอยู่บนดาดฟ้าฮะ
โอเคโอเค
ใครมีเบิร์ดมั่งใครมีเนตมั่ง
น่าจะตีตัวนี้ครับ
ผมไม่
เฮ้ยทำไมวงแรงยังไง
มาเร็วมาเร็วพี่มาเร็วมาเร็ว วงแรงพี่เสาชุบหมดแล้ววงแรงพี่อ้าติดไฟเฉย
โอเคโอเค
อ้าวไม่มี
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โดน
สวย
สวยครับผม
โอ้เกือบแตกแล้วผม
โอ้ดีนะมีลูกซองตัวนี้อุ่นใจขึ้นเลย
Marked a location.
เฮ้ย
ล่วงหนึ่ง สามคนอยู่หน้าผมพี่สามคน
Marked a location.
ความยา
Marked a location.
สามคนอยู่นี่
ผมยังได้กระสุนลูกซองใช่
เจ็บปวดชิบหาย
เดี๋ยวมานะครับผม
ได้จ้า
กระสุนลูกซองอยู่
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ไม่มีเลยครับ
ไปหาพีฟ้าแปะ
เข้าวงนะพี่
ตายหนึ่งเหลือสอง
วงไกลนะ
Marked a location.
สองคนอยู่หน้าผมเลยฮะ
Marked a location.
เฮ้ย แชมป์ต้องมาแล้วเฮ้ยวิ่ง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 
ไปเข้าวงก่อนเลยฮะผมสกัดให้
ต้นไม้เลยพี่
เหลือหนึ่งคนเหลือหนึ่งคนอยู่หลังนี้เหมือนกัน
Marked a location.
โอเค
เข้าวงก่อนฮะเข้าวงก่อน
let's go yes
มามามาเข้ามา เฮ้ย
อุ้ยคุณแนทล่วง
เฮ้ยเอ้ยนั่นมีต้นก้อนหินก้อนหิน
เฮ้ย
ก้อนหินไหน
ก้อนหินนี้เลยพี่หน้าพี่แนทเลย
โอ้โหมันนอนรอผมอ่ะครับ
เฮ้ย
โอ้โหยิงไม่ได้อะ
เดี๋ยวผมปาสโมกก่อน
เฮ้ยนอนรอว่ะ
ผมอ้อมขวาให้
เดี๋ยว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 อยู่หลังหินเลย
เดี๋ยวผมดักยิงให้ พี่แนทชุบได้ไหม เฮ้ยมันปาเนี่ยใส่พี่แนทว่ะ พี่แนทระเบิดพี่ระวังชุบตรงนี้เลย พี่แนทรอยิงตัวนี้นะ
ชุบไม่โดน
ได้
มันคิดว่าเราอยู่หิน
พี่กจิอย่าขึ้นไปทางนั้นพี่
เอ๊ะสองตัวเหรอพี่
สวยสวยเหลืออีกคนหนึ่งพี่พี่กจิคันกลับมาพี่ หน้าผมหน้าผม
พี่แนทพร้อมไหมปั๊มยาให้เต็มนะพี่เดี๋ยวเราเข้าพร้อมกันเลย
หลังหินหลังหินตัวเดียวเลย
คันมาพี่ หลังหินนี่เหรอหลังหินนี่หลังหินนี่
Marked a location.
ไป
Marked a location.
ก็
ใช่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 
คันมาคันมาพี่ชุบพี่ก่อนคันมาคันมา คันมาคันมา
เอ้าตัวไหนอะ
มาแล้ว
เออยิง
นะ
ไปนู่นเฉยเลย
ใคร
ไปตอนไหนวะ
Victory
อ๋อมันมีกล่องอยู่นี่พี่
โอ้
belongs to us.
คนละตัว
โอ้โห
มาเลยครับมามามา
Let's go
มันจะยิงทำท่าจะยิง
โดนตัวเนี่ยอ๋อ
เอ้ยเกมแรก7 คิว
ลูกข้างหน้า
yes เกมแรก7คิว
เฮ้ยมาว่ะเกมแรกมาว่ะทุกคน
ได้คลิปแล้ว
ไปซึบ
ขอบคุณจ้า
เอ้ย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 
แหมขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
สปอนเซอร์
ได้แล้ว1คลิป